สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ จะมีรถตู้สวยๆมานำเสนอมาให้ชมกันอีกนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันนะคะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ เรายังมีอีก2สาขานะคะ ที่คลอง4แล้วก็จังหวัดอุดรนะคะ เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ในโซนอีสานสามารถขอ location กับตีได้นะคะ เดี๋ยวส่ง location ให้สามารถแวะชมนะคะ แถวจังหวัดอุดรได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องวิ่งมาไกลนะคะ มาชมถึงที่นี่นะคะ หรือว่าถ้าดูที่นั่นแล้วยังไม่ถูกใจนะคะ ลูกค้าสามารถขอรูปกับตีได้นะคะ เดี๋ยวเราขับรถไปไว้ที่สาขาอุดรให้ลูกค้าได้เลือกชมกันที่นั่นได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาดูถึงสามโคกนะคะ สวัสดีค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2019 เครื่อง 3,000 นะคะ สีดำค่ะ ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งของทางร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอดี้นะคะ เราเปลี่ยนสีเป็นสีดำสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ แผงประตูหุ้มข้างทั้งสองด้าน แล้วก็ผ้าม่านรอบคันค่ะ ให้ดูห้องเครื่องนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ใหม่มากๆ ปี 2019 เท่านั้นเองนะคะ ดูสภาพเครื่องนะคะ สภาพใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ สวยงามมาก ท่านใดที่หารถตู้ปีใหม่ๆนะคะ สภาพเยี่ยมแบบนี้ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานของตัวรถทั้งหมด แล้วก็มีแผงควบคุมอุณหภูมิแอร์ด้วยค่ะ เครื่องเสียงลงเป็นจอ Android นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็นี่นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับคันนี้ สภาพสวยมากๆค่ะ แม็กนะคะ ลงเป็นแม็ก17 ยางใหม่ค่ะ แม็ก17 ยางใหม่นะคะ ออปชั่นสเกิร์ตรอบคันค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ บันไดมีไฟ เพิ่มสีสันให้กับตัวรถนะคะ สวยงามมาก ภายในก็หุ้มหนังทั้งคันค่ะ นี่นะคะ มีตัวเสียบ ชาร์จแบตด้วยนะคะ ตัวเสียบชาร์จไฟค่ะ คอนโซลมีไฟนะคะ power จะอยู่ด้านหลังของตัวคอนโซลครอบไว้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะคะ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้ด้วยค่ะ เบาะนะคะลงเป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งนะคะเบาะ VIP 9 ที่นั่งค่ะ นี่เลยนะคะหลังคา แต่งใหม่ทั้งคันนะคะซีรีส์7ยนต์เจริญค่ะ เป็นลายท้องฟ้านะคะ มี แสงดาวระยิบระยับสวยงามมาก หลังคาก็ใหม่ทั้งคันค่ะ นี่นะคะ ส่วนทีวีนะคะ เป็นทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะ ให้ดูบอดี้ชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมด้านหลังนะคะ นี่สเกิร์ต A สไตล์รอบคันค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะลงตู้ซับดอก10เป็นตู้ซับอะคริลิกมีไฟค่ะตีครอบลำโพงซ้ายขวานะคะเพื่อความเรียบร้อยและสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมระบบไฟทางด้านหลังกันนะคะ หลังคายนต์เจริญนะคะซีรีส์7ค่ะ หลังคาแน่นมากเป็น V เต็มนะคะคันนี้ มาพร้อมกับแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ มีซาวหลังนะคะ แอร์ไมโครบัสใหม่ค่ะ คันนี้สภาพการใช้งานนี่น้อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าใช้งานไปกี่กิโลแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะตีจะลงรายละเอียดไว้นะคะว่าราคารถเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ข้อมูลการติดต่อนะคะ สามารถแอดไลน์อัตโนมัตินะคะเพื่อขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าเบอร์โทรนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่นะคะคันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งของทางร้านเลยนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะคันนี้นะคะ ไมล์นะคะนี่เป็นไมล์แท้เลยนะคะ 7,831 กิโลเท่านั้นนะคะใครที่อยากได้รถใหม่ๆสภาพเยี่ยมแบบนี้นะคะต้องคันนี้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ นะคะ